สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้เชฟลี่นะคะแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
นี่นะคะเป็นแชมป์มาสเตอร์เชฟประเทศไทยซีซั่น4
ปรบมือค่ะ โอ้โห อันนี้รากผักชีนะคะมาอยู่ในบูธเบอร์ดี้คาเฟ่ของเราแล้วนะคะเชฟลี่ค่ะนี้โอ้โห วัตถุดิบเยอะขนาดนี้ อยากจะทำเมนูอะไรคะ
จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันพิเศษค่ะก็ได้ร่วมงานกับคุณลี่นะคะ เมนูในวันนี้ที่จะทำนะคะมีชื่อว่าหมูวงทอง
โรค่ะแต่ว่าพิเศษเลยค่ะเราจะใส่ส่วนผสมของกาแฟตัวนี้เข้าไปค่ะ Birdie Home Cafe Black ค่ะ กาแฟดำไม่มีน้ำตาลหอมเข้มกลมกล่อมค่ะทำให้เมนูของเราในวันนี้พิเศษมากยิ่งขึ้นค่ะ โอ้โห เชฟลี่พูดเก่งด้วยทำอาหารเก่งด้วย แต่ว่าความอร่อยบอกว่าเลยว่าอร่อยอยู่แล้ว แต่จะอร่อยขนาดไหน พี่ๆทุกท่านในวันนี้นะคะ มีโอกาสได้ลิ้มลองความอร่อยแล้วนะคะ เชฟลี่พร้อมหรือยังคะที่จะลองพร้อมแล้วลงมือได้เลยค่ะ
รากผักชีแล้วก็กระเทียม แต่ก็คือไม่ต้องคลุกไม่ต้องเลยค่ะใส่อย่างนี้ได้เลยใช่ไหมเรานำไปตุ๋นระยะเวลา 4 ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะผสมแล้วก็เข้ากัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องคลุกเลยค่ะ ก็คือตุ๋นตอนเช้ากลับมาก็ให้ได้กินตอนเช้าแล้วค่ะ ใครที่แบบว่ารีบหรือว่าท่านหิวนะคะตุ๋นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยดีกว่า น้ำตาลอ้อยนะคะ หรือว่าจะใช้น้ำตาลโตนดน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความละมุนมากกว่าน้ำตาลทรายนะคะก็คือเชฟแนะนำเป็นน้ำตาลอ้อยแล้วตัวนี้เลยค่ะที่ขาดไม่ได้ค่ะ Birdie Home Cafe Black ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ค่ะ เชฟคะวันนี้ต้องบอกว่ามีราคาโปรโมชั่นด้วยนะ
มีราคาโปรโม
ใช่พิเศษเฉพาะงานนี้ด้วยปกติหนึ่งลิตรแบบนี้เชฟ95 บาทวันนี้85 บาทเท่านั้นเอง
ต้องมาตามแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรา ก็ต้องแบบโอ้โหแต่งหน้าแต่งตัวด้วยนะคะบอกเลยนะคะว่าเชฟที่ของเราวันนี้ตั้งใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับ
เพราะฉะนั้นตัว Birdie Home Cafe Black ค่ะเขาเป็นกาแฟที่มีรสชาติค่อนข้างเข้มข้น เพราะฉะนั้นเวลาเอามาเคี่ยวค่ะ มันจะยิ่งเขาเรียกว่า dense แล้วก็มันจะยิ่งเข้มข้นค่ะ เพราะฉะนั้นเข้ากับตัวหมูได้เป็นอย่างดีเพราะว่าหมูมีความมัน ความขมก็ตัดความเลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเรามาอุ่นกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจัดให้ทุกท่านได้ทานกันค่ะ
ความพิเศษของเขาเนี่ยคือนอกจากจะใช้งานง่ายแล้วรสชาติคงที่ คือเขาสามารถทำกาแฟแล้วก็สตริงลงไปได้พร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นจะประหยัดเวลามากๆ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกท่านขยับเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะคะ เดี๋ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลแจกจาก UC มอบให้กับทุกท่านด้วยนะคะมาร่วมสนุกกิจกรรมกับเรา
โอเคนะครับซึ่งสำหรับตัวนี้นะครับตั้ง steam เป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
Two Touch นะครับทำให้เราทำงานง่ายไม่ต้องกังวลในเวลาการ steam
ค่ะ
กับ 2 ตัวเครื่องนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชัน steam นมอัตโนมัติที่เราสามารถตั้งอุณหภูมิไว้ล่วงหน้าได้
ค่ะ อ๋อ นี่เลย แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวนมกันนะคะ ตัวนมที่ว่าเป็นไงคะพี่อ้น
อันนี้จะใช้ในรูปแบบของบาริสต้าที่มีประสบการณ์นะครับ
นี่
ก็สามารถ
ค่ะ
steam นมมาได้ในรูปแบบนี้เลย แต่เด็กๆน้องๆหนูๆสามารถ steam นมแบบเริ่มได้เหมือนกัน เพราะมันไม่อันตราย
อืม
นะครับ ด้วยการตั้ง steam ที่เป็นแบบ Two Touch นะครับ กับ 2 มีการควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ อันนี้จะเป็นกาแฟไร้นมใช้เสิร์ฟจริงได้นะครับสามารถชิมได้
ค่ะ ใช่แล้ว ลองชิมได้เลยนะคะลองชิมได้เลย
ลองใช้ดู
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันเดี๋ยวเรามีของพรีเมียมมาแจกด้วยเดี๋ยวขออนุญาตดูของพรีเมียมของเราก่อนนะคะเดี๋ยวถามคำถามกันแบบง่ายๆเลยค่ะจะบอกว่าถ้าใครอยู่กับเราตั้งแต่แรกเนี่ยตอบได้แน่นอนนะคะถ้าใครตอบได้ให้ยกมือโอ้โหเอาล่ะเป็น gift set จาก UCC เลยนะคะนี่เลยเดี๋ยวคำถามแรกกัน ขอหนึ่งท่านเลยค่ะมีท่านใดอยากจะมาลองทดสอบคุณพี่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ครับพี่ก็ได้ครับพี่ตอบอยู่